โย่สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากเด็กวัด ไม่ใช่ วันนี้เราก็จะมาแคะหูคุณครู อ่า โอ้ ด้านใน ข้างนอกนี่เป็นแฉะๆนิดเดียวนะครับ ข้างในดูเหมือน อ้าวแต่มันแห้งแปลกๆอะ เที่ยวนี้แปลกมากเลยเหมือน เหมือนมีขี้หูแต่แต่มัน มันแปลกกว่าที่คิดอะมันไม่ใช่เป็นแบบที่คิด โดยปกติข้างนี้มันจะไม่เยอะเหรอ อ้าวแล้วนี่มันอะไรเนี่ย เหมือนรอยแซะไปแล้วเลยครับ เหมือนร่องรอยขูดออกไปแล้ว เดี๋ยวลองแซะดู เพราะว่ามันแห้งๆแปลกๆมากเลยด้านในเนี่ย ใช่ไหม อืม มีร่องรอย ก่อนนะ เหมือนจะยากนิดนึง ไม่นิดแต่เยอะเลย ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆหาหนทางก่อน ค่อยๆแซะ ใช่ไหม มีไหม อ่า ใช่ละ ได้แล้วครับ เปิดได้ละ เปิดหน้างานได้นิดนึง แล้วก็เหล็กก็ไม่ไหวละ ก็เปลี่ยนแผ่นมา เอ้า ไฟไม่ถึง โอเค อ้าว ไฟถึงมือไม่ถึงอีก อ้าว มือถึงละ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เลื่อนไฟมานิดนึง เพราะว่ามือมันติด อ๋อ มือติดไฟ อืม อ่ะ ค่อยๆแซะงัด เอ๊ะ จะเสียบได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงเสียบไอ้นี่เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีมุมที่จะแซะละ อืม เดี๋ยวนะ ไฟโดนบัง เดี๋ยวก่อน โอ๊ย อ่า โอเค ได้ละ อ่า ตอนนี้ผมจะใช้ส้อมเข้าไปเสียบ เสียบเพื่อที่จะหมุนหมุนได้ไหม เสียบได้ไหมเนี่ย เสียบได้ละ หมุนก็ขอให้หลุดทีเดียวนะ มันจะโดนหูนิดนึงเจ็บหน่อยนะ พยายามทำช้าๆ แล้วก็จะพยายามเอาเหล็กอยู่ตรงกลาง หมุนตามเข็มนาฬิกา หลุดทีเดียวเถอะ ครับ หลุดอยู่ด้านในแล้วครับ อ้าย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย หลุดอย่างนี้ก็งานงอกเลยอ่ะ จับใหม่ จับใหม่ ค่อยๆโยก จับใหม่ก็โอ้โห ดึงดังแชก เสียงขาดอ่ะ เสียงมันขาด มันขาด ขาดอยู่ด้านในเลยอ่ะ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง มืออาจจะบังมุมกล้องหน่อยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังขาดติดอยู่นี่เลย ขี้หูอะไรของมันเนี่ยขาดยังเสียงกระดาษอ่ะ จับโยก จับโยก เฮ้ยเลือดไหลเหรอ เลือดหรือว่าเนื้อวะเนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยมันเลือดหรือมันอะไรอ่ะ ไม่ใช่เลือด อืมนั่นมันสีอะไรสีชมพูเนี่ยไม่ใช่เลือดแล้วสีอะไร เนี่ยนี่เนี่ยตรงเนี้ยมันมีสีชมพูอยู่นิดนึง อ๋อไม่ใช่เลือดแล้วมันอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่ ที่มันขาดตอนเมื่อกี้ที่ดังแควกอ่ะ ยังไม่หมดนะยังเหลืออีกนิดนึง ตอนนี้เราก็มากับโอ้โหเวรกรรมอีกอันที่สองเนี่ย อือหือ งานงานใหญ่ของเราซะแล้ว ตอนนี้จะลองเสียบแล้วก็หมุนอีกครั้งนะครับ ปรับมุมกล้องปรับแสงให้ได้ มันต้องเสี่ยงแล้ว เสียบได้ไหม เสียบได้แล้ว หมุนได้ อย่าหลุดนะเลือดอย่าไหลด้วย หมุนได้ไหม หมุนได้แล้ว อ่ะหมุนได้หมุนได้ขออีกนิดเดียว ใช่ หลุดอยู่ข้างในนะอีบ้าเอ้ย อืมเอ๊ะมันเลือดหรือเปล่านะสีชมพูมาจากไหนเนี่ย ถ้าเลือดไม่ใช่สีชมพูแต่มันต้องเป็นสดๆเลยอ่ะ อ๋อเลือดจากตรงนี้เอง
อืม
มันขาดอ่ะ ดึงออกมาแล้วเลือดไหลอ่ะ ไม่สิ ถ้าเลือดไหลมันก็ต้องไหลข้างในแล้วมันมาไหลอยู่บนขี้หูอะดูดิ
ไม่รู้
แล้วก่อนหน้านั้นเอาอะไรไปอัดมันไว้อ่ะ
ไม่มี
แล้วนี่เจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่ใช่
อ้าวแล้ว แล้วจะอธิบายไง มันไม่ ปกติถ้ามันเลือดไหลจากผนังมันก็ต้องผนังเลยสิ มันไปไหลที่ไหนมัน ข้างในก็ไม่มีเลือดอ่ะ มันไปอยู่ในโซนนั้นได้ไงมันดึงมันก็ไม่น่าขาด ถ้าดึงขาดมันหมุนก็ต้องมีเลือดไหลออกมาให้เห็น แล้วเลือดอยู่ด้านในไม่ได้อยู่ด้านนอกแล้ว เลือดหรือสีชมพูวะ สรุปตอนนี้ผมยังแยกไม่ออกเลยว่ามันเป็นเลือดหรือสีชมพูอะถ้ามันเป็นเลือดก็เข้าใจแล้วว่าเป็นเลือด แต่มันไม่มีแผลด้านในอ่ะถ้ามันมีแผลด้านในอ่ะ พอโดนน้ำยาเงี้ยมันก็ต้องแสบนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวปั่นสำลีก็รู้ ถ้าเป็นแผลเนี่ยสำลีก็จะต้องติดสีชมพูหรือว่าสีแดงจางๆออกมานะ ตอนนี้จะทำเบาๆนะเพราะมันไม่มีเศษด้านในแล้วนะ แก้วหูถึงแล้ว ไม่มี ไม่มีรอยเลือด มีแต่รอยอีขี้หู เดี๋ยวรอยทีอาจจะเหลือเบาบางก็ได้
เลือดมันต้องแข็งนะ
ฮะ
นานถ้านานมันต้องเป็นสีน้ำตาล
ใช่อันนี้มันสีชมพูไงมันเป็นเหมือนเลือดสดเนี่ยแต่ถ้าสดมันก็ต้องติดสำลีออกมาเลยสิ ดูสิมีแต่ขี้หูเหลืองๆเนี่ย นี่นี่เนี่ย ไอ้ขี้หูแฉะข้างนอกเนี่ย ชัดสุดเลย ขี้หูแฉะด้านนอกเนี่ยเราก็ถูก็ไปถึงตรงกลางเลยนะครับ เห็นไหม แสบก็ไม่แสบเหรอโดนน้ำยาเนี่ย ไม่แสบ
ปกติคันแบบไม่ต้องปั่น
อาจเป็นไปได้นะครับว่าอีตอนเราดึงขี้หูออกมาเนี่ยแล้วเนื้อเยื่อบางๆมันน่าจะหลุดออกแล้วก็มีเลือดซึมได้อะครับ ไม่แน่หรอกอาจารย์ คุณครูมันอาจจะไปออกตอนที่ครูกลับบ้านก็ได้
ใช่ไหมเหรอ
มันบอกว่าหลังจากสิบห้าทีจากนี้ไปมันจะไหลออกมาแล้วไง เพราะว่ามันโดนวางยาไว้ <laughs> โอเค ไม่มีปัญหาแล้วข้างนี้สะอาดโล่งแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันดีกว่า
คันเหรอ
คันเฉยๆ คันข้างใน งั้นเดี๋ยวปั่นตรงแก้วหูเลยนะ จะเน้นแก้วหูแล้วนะ ตอนนี้ปั่นเน้นแก้วหู เน้นแก้วหู อ๋อ มันยาวไม่พอดันเป็นปมอีก เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกรอบนึง ใช่ไหม ช่วงนี้ก็เทศกาลการท่องเที่ยว เชียงรายเราก็บอกว่าวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยนะ อุณหภูมิอ่ะ ความกดอากาศสูงจากเมืองจีนจะไหลเข้ามา แล้วถ้าดูตามกราฟที่เมืองจีนส่งมาที่เป็นแบบดาวเทียมอะนะ เอ่อ อุณหภูมิมันจะต่ำถึงเลขตัวเดียวกันเลยนะ อู้ เราจะได้หนาวกันแล้ว
เลขตัวเดียวคือสามสามเลยเหรอ
ดีใจ เซล
เลขตัวเดียวนะ
คือตัวเดียวทั้งวันเลย ไม่ ไม่มีหนาวเลยใช่ไหมเลขสามสามตลอด คือเป็นหน้าหนาวที่ร้อนมากเลยปีนี้ ทุกวันนี้ยังเปิดแอร์นอนกันอยู่เลย คนที่เคยเปิดแอร์นอนยังต้องเปิดแอร์นอนอยู่นะ เพราะว่ามันไม่หนาว ถ้าอยากจะหนาวจริงๆอ่ะต้องใส่เสื้อปีกน้ำแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเย็นนะครับ ตอนคืนอ่ะมันจะได้หนาวแน่เลย เพราะว่าความเร็วของของลมเนี่ยจะทำให้เราเย็นได้ครับ โอเค โย่ ป่ะป่ะป่ะเย่โย่ เราก็มาข้างที่สองกัน สรุปเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะครับว่าเลือดอะเลือดอะออกมาจากในหูแน่ แต่ว่างงตรงที่ว่าทำไมเขาแทนที่จะติดด้านนอกแล้วเขาไปติดด้านใน งงงง แล้วก็แผลด้านในไม่มีแสบก็ไม่แสบอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเนื้อเยื่อบางส่วนมันติดมากับไอ้ขี้หูเหนียวเหนียวแน่นๆนั่นนะครับ แต่ตอนเนี้ยข้างนี้นะ ที่ดูด้วยตาเปล่าเหมือนข้างในจะเป็นเชื้อรานิดนึง เหมือนจะเป็นนะ อาจจะไม่เป็นก็ได้ แต่ข้างนอกขี้หูแฉะ ตอนนี้ก็เลยมีทั้งขี้หูแฉะแล้วก็ขี้หูที่เป็นแผ่นเหนียว แล้วจริงๆขี้หูที่มันแฉะแล้วไปเป็นแผ่นเหนียวอยู่ข้างในเนี่ย หมายถึงแห้งแล้วก็เหนียวเยอะๆเนี่ยมันน่าจะเกิดจากข้าวต้นบัตร แต่ถ้าคุณครูก็ไม่ได้ใช้แล้วมันไปอยู่ได้ไงก็ไม่รู้ ตอนนี้เราเอาไอ้นี่ออกก่อนแล้วกันเอาขี้หูเหนียวๆข้างนอกเนี่ย ขี้หูที่มันเริ่มแห้งมันจะอยู่โซนกลาง ตอนนี้คุณครูบอกขอไอก่อน I love you ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดก I love you โหเนี่ยเล่นกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะมุกเนี่ย ถ้าเป็นเด็กสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะมุกห้าบาทสิบบาท
มันไม่ใช่มุกมันเป็นเปลือกหอย
เงี้ยว
หนักๆก็เป็นขยะมูลฝอยแถวชายหาดครับผม
<laughs> อ่ามา ตอนนี้เราจะมาใช้ เดี๋ยวก่อน ลืมดูมุมกล้องไปเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เอ๊ะจะเอาไงดีเนี่ย เอาขี้หูแฉะออกก่อนนะ ส่วนขี้หูแห้งเนี่ย มันต้องหาทางไปเปิดได้ก่อนนะคะ เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม เปิดอดได้ไหม
เฮ้ย
เอ่อเปิด เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม อืมก็ดูเหมือนก้อนไม่ใหญ่นะ ใครมามามาติ้งติ้ง เมื่อเช้าก็ส่งผิดพลาดไปแล้วรอบหนึ่ง อ้ายนอ อะ อะไรกันเนี่ย ก็ตอนนี้ยังหารูเปิดไม่ได้เลยอะ มันไปไม่ถึงเอ่อไปไม่ถึงตัวที่บอกว่ามี เหมือนจะเป็นเชื้อรานะเป็นแผ่นนะ ได้ไหม ใช่ไหมเนี่ย เอ้า หลุดออกมาแล้ว นี่นี่นี่ อืมแต่นี่เราก็ค่อยๆทำก่อน อ้าวได้ไหม สรุปว่าไงเนี่ย แซะยังหาที่เปิดไม่ได้เลยนะ เออข้างนี้แปลก ทุกทีก็จะแห้งหมดนะเราก็ แค่ แซะไปแซะไปแล้วก็ดึงแล้วก็หลุดออกมาเป็นยวงเลยอะ แต่เที่ยวนี้ข้างนอกมันแฉะอะ แล้วเราก็เอาไอ้แฉะๆออกก่อน ลูดลูดไอ้แฉะๆนี่ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ตักแฉะๆออกมาเลย พอได้แฉะๆแล้วเราก็ เอาอะไรดีอะตรงนี้ อ้าวทำไมไม่หลุดล่ะ อ่าได้ไหมอ่าเปิดได้ไหม แซะ อ่างัดได้แล้ว แซะแล้วงัด แซะแล้วงัด อ่ะเรางัดได้ละ งัดไปติดด้านบนหมดแล้ว ก็งัดจากด้านล่างไปติดด้านบน มันเหลือช่องไฟอยู่น้อยเดียวถ้าเราเสียบแล้วเราจะหมุนได้เลยไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเล็งก่อน เพื่อไม่ให้มีความผิดพลาด อืมเหมือนไม่เยอะนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวทำความสะอาดไอ้ซ่อมก่อน มีเศษค้างๆอยู่นิดนึง เศษค้างๆอยู่ตรงเนี้ยอ่ะเอาออกแล้ว อืมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาซ่อมมาไปหมุนเขาออกมา เราจะพยายามไม่ให้ปลายมันไปโดน เนื้อนะ ใช่ไหมเนี่ย หมุนใช่ไหม อืมกำลังแน่นข้างในแล้วครับ เราอ๋ออย่า อ้าวหลุดหลุดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเปลี่ยนมุมก่อนเราพยายามดึงเข้ามาตรงกลางอยู่ เอ้าอีบ้า หลุดมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ไง สบายเลยใช่ไหม
มันน่าไม่ถึงแค่หู
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ถึงถ้าได้แค่หูบางทีดังใช่ไหมแต่อันนี้สงสัยมันหลุดง่าย
ก็
หลุดแล้วนะ
มันหลุดหมดแล้ว
โอเค
ตอนนี้เห็นแก้วหูหมดแล้ว
ก็ไอตัวนี้มันไม่ติดแก้วหูไงไม่เหมือนข้างนี้ติด
ก็โชคดีสิมันไม่ต้องดังคว้างไงแล้วก็ไม่ต้องเจ็บอ่ะ
มันเก่งอยู่กะว่ามันจะเจ็บ
สรุปดีไม่ดีเนี่ยไม่ต้องเจ็บก็ดีแล้วแต่ว่าแต่ทำไมมันคันอ่ะ
ดีดี
มันคันแล้วมันก็ต้องไออ่ะ
มันอยู่ข้างนอกมัน
อธิบายอธิบายตอนที่มันจะคันและจะไอเนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของ อะไรนะ เอเขาเรียกอะไรนะกลไกของร่างกายใช่ไหมไอเพื่อเอาเชื้อโรคออกมาใช่ไหมการไอเนี่ย
อืม
การไอการอาม การจามเนี่ยคือการเอาเชื้อโรคออกมาใช่ไหม ด้วยด้วยกลไกของร่างกายเนี่ย ใช่ปะเนี่ย
อืม
ก่อนนะขี้หูตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาขี้หูแฉะเช็ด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 ออกนะ แล้วทำไมข้างนี้แฉะกว่าข้างนู้นมากอ่ะแฉะไปถึงตรงกลางเลยนะครับแล้วพอตรงกลางไปที่ผมไปแซะแล้วหมุนเมื่อกี้พอไปข้างในก็แห้ง ส่วนไอ้ตรงที่บอกว่าเป็นเชื้อราน่ะพอดูอีกทีแล้วไม่ได้เป็นนะครับ ก็ งืดเหมือนกันนะครับงืด ต้องใช้คำว่างืด เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เป็น ตอนนี้บ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ ตอนนี้ผมก็นั่งดูทีมที่ น้องสองวิภาวีลงเล่นอยู่นะ น้องสองวิภาวีลงเล่นเซตแรกดูเหมือนทีมน้องสองจะชนะไปอยู่นะ ตอนนี้ผมจะใช้สำลีแล้วนะ สำลีเราก็จะไปเอา ขี้หูที่แฉะๆถูกละลายออกมาจากน้ำยาละลายนะครับ เราจะเน้นไปที่ ด้านนอกกับตรงกลางหูก่อน เพราะด้านในมันไม่มีขี้หูที่แบบไปดึงแบบนั้นแล้วไม่มีปัญหา นี่เนี่ยมีแต่ด้านนอกอย่างเงี้ย โอ้แม่ใครโทรมา สวัสดีครับเฮีย เจ้าว่างอยู่เจ้า <laughs> อ้าวได้เลยพอดีเลย ไม่มีครับมีไปมีอยู่เตะต่างจังหวัดถ้าเตะในจังหวัดก็ไม่ได้อยู่กันแล้ว <laughs> ได้ได้แล้วเจอกันนะเฮีย แคะหูอยู่ไง สี่โมงเลยตอนนี้เพิ่งสองโมงครึ่ง แคะหูก็จะเสร็จแล้ว ไม่แล้วเฮียเฮียจะมากี่โมงมันได้หมดอ่ะ เออเออเออเจ้าเจ้าเจ้า เจ้า ครับ โอ้ยเฮียพูดไปเรื่อยอ่ะแคะหูเป็นชั่วโมงนี่ไงก็แคะหูแป๊บเดียว พอกะว่าถ้าเฮียกว่าจะขี่รถจากร้านแกมาเราทางนี้ก็โอ้โหอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอ่ะ คนเฒ่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออแกไม่ซื้อรถเก๋งเว้ยแปลกอ่ะ แกบอกซื้อรถเก๋งทำไมที่จอดก็ไม่มีไอ้นู่นก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มี ไปไหนมาไหนก็ลำบากขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าง่ายดีว่ะ แต่เป็นแบบมอเตอร์ไซค์ใช้คุ้มค่ามาก ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้มากี่ปีแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมียี่สิบปีอ่ะ แกขายเสื้อผ้า ขายไปเรื่อยๆไม่ได้หวังรวยไม่ได้หวังอะไรแล้วนี่อายุเจ็ดสิบแล้วนี่ ตอนนี้ผมจะไปเน้นด้านในแล้วนะ จะไปเน้นที่ ขอบแก้วหูด้านในกันแล้ว ก่อนเน้นตรงนั้นเราก็ต้องปรับมุมกล้องกันก่อน แล้วปรับมุมกล้องแล้วเราก็เน้นด้านใน ผมทำสำลียาวๆเข้าไป ยาวเข้าไป ใช่ไหม เย้ ได้ได้ได้ โอ้อันนี้ก็เป็นหูที่สองนะครับที่ใช้คำว่านุสราอยู่ยืนยงมาแปะไว้ เดเดเด ก็บางวันก็มีคนมาแคะแต่ก็ มันไม่มีขี้หูน่าสนใจก็เลยขี้เกียจไป อัดคลิปอ่ะ แต่บางวันก็อยากอัดคลิปก็ อัดเลยนะ มันก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะ ยอดคนดูทางช่องตอนนี้ก็ตกลงไปครับแฟนคลับห่างหายไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็มีเลือกช่องดูเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ แต่ละคนก็เลย มีความรู้สึกไม่เหมือนกันอ้าว ได้ไหม ข้างนอกก็ตรงกลางสะอาดมากเลยนะตอนเนี้ย ตอนนี้เราจะไปเน้นด้านในแล้ว ด้านในด้านใน คุณครูยังรู้สึกคันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะปั่นด้านในตอนนี้ถึงแก้วหูด้านในแล้ว ก็ปั่น มีความชื้นไหมอ๋อน่าจะมีความชื้นอยู่ มีความชื้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปปั่นอีกตอนนี้เราต้องทำ สำลียาวๆ ปลายเลี่ยมๆเล็กๆนะครับแล้วก็ทำยาวหน่อยเพราะว่า มันมีขนในหูด้วย งั้นเราเลยต้องทำยาวอ่ะแต่นี่ไปถึงแก้วหูแล้ว อืม โอ้ยขอบด้านนอกนี่เป็นไงบ้างโอเคได้ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยก่อนนะ ผมก็จะขอปั่นสักรอบสองรอบ โอเค เมื่อเช้าก็ดูเอ่อ วอลเล่อะไรจักรพรรดิญี่ปุ่นอ่ะเพียวอัชราพรคงยศก็ชนะไปแล้ว ชนะทีม เจ ที ที่เคยชนะทีม บุ๋มบิ๋มในดิวิชั่นสองมา คือไอ้ถ้วยจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาวอลเลย์บอลทั้งประเทศเลยครับที่ เข้ามาลงแข่งอ่ะแล้วเขาคัดเลือกมาแล้วส่งทีมมาแข่งอารมณ์แบบเดียวกับ เอฟ เอ คัพอ่ะแพ้ตกรอบอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยแล้วแข่งกันทั่วประเทศอ่ะ แล้วแข่งรวมกันแบบหลายๆทีมทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ แล้วก็มาแข่งขันกันอ่ะโอ้โหแบบ ลงยิมใหญ่มากแล้วก็ เอาทีมมาแข่งทีแบบ กี่ทีมอ่ะ เหมือนมีสี่สนามอยู่ในสนามเดียวอ่ะ สี่ทีมแข่งพร้อมกันหมดเลยอ่ะ ต้องเลือกชมเลือกเชียร์กันเลยอ่ะ โอเคไม่มีอะไรละหายคันละ โอ้โหแก้วหูใสใสเลย เฮ้ช่องนุสราอย่าลืมนะครับใครอยากโดเนทก็โดเนทมาอยากช่วยเหลือก็มาเลยครับ ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ นี่คือขี้หูโดยรวม ใหญ่มากใหญ่เท่านิ้วก้อยนี่เลยเห็นไหมเห็นนิ้วก้อยนี่ไหม บ๊ายบาย